ยินดีต้อนรับสู่ช่องของเราช่องที่นำเสนอข้อมูลข่าวสารและการวิเคราะห์เชิงลึกเกี่ยวกับเทคโนโลยี อาวุธและความเคลื่อนไหวในแวดวงทหารทั้งในและต่างประเทศ วันนี้เราจะพาทุกท่านไปพบกับเรื่องราวสุดตื่นเต้นที่กำลังเป็นกระแสในวงการทหารไทย เมื่อมีกระแสข่าวว่าประเทศไทยได้รับการส่งมอบขีปนาวุธ ดี เอฟ สี่สิบเอ็ด จากประเทศจีนจำนวน สิบ ลูกซึ่งถือเป็นเหตุการณ์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน และอาจเปลี่ยนดุลพลังของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ไปโดยสิ้นเชิง ขีปนาวุธ ดี เอฟ สี่สิบเอ็ด หรือที่รู้จักในชื่อ DONGFENG สี่สิบเอ็ด เป็นขีปนาวุธข้ามทวีปที่มีสมรรถนะสูง ผลิตโดยจีนและเป็นหนึ่งในระบบอาวุธที่ล้ำสมัยที่สุดของโลก โดยมีพิสัยการยิงไกลถึงกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน กิโลเมตร สามารถบรรทุกหัวรบนิวเคลียร์ได้หลายหัวในครั้งเดียว ด้วยเทคโนโลยี เอ็ม ไอ อาร์ วี หรือ Multiple Independently Targetable Reentry Vehicle ซึ่งทำให้ ดี เอฟ สี่สิบเอ็ด สามารถโจมตีเป้าหมายออนไลน์จุดในเวลาเดียวกันอย่างแม่นยำ สิ่งที่ทำให้เรื่องนี้น่าจับตามองคือ นี่เป็นครั้งแรกที่มีรายงานว่าขีปนาวุธระดับข้ามทวีปได้ถูกส่งมอบให้แก่ประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งหากเป็นความจริงก็อาจหมายถึงการเปลี่ยนแปลงเชิงยุทธศาสตร์ในระดับภูมิภาคอย่างชัดเจน โดยเฉพาะในบริบทของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศในกลุ่มอาเซียน กับประเทศมหาอำนาจ เช่นสหรัฐอเมริกาจีนและรัสเซีย สำหรับคุณสมบัติหลักของ ดี เอฟ สี่สิบเอ็ด นั้นนอกจากพิสัยการยิงที่ไกลเป็นอันดับต้นๆของโลกแล้วระบบขีปนาวุธนี้ยังใช้ระบบขับเคลื่อนแบบเชื้อเพลิงแข็ง สาม ตอน ซึ่งช่วยให้สามารถเตรียมการยิงได้รวดเร็ว ลดเวลาในการตอบสนองเมื่อเกิดภัยคุกคาม ขีปนาวุธสามารถติดตั้งบนยานพาหนะเคลื่อนที่ ทำให้ยากต่อการตรวจจับและทำลายก่อนยิง และยังสามารถยิงจากสถานที่ต่างๆได้อย่างยืดหยุ่น ด้วยจำนวนขีปนาวุธที่จีนส่งมอบให้ไทยถึง สิบ ลูกถือว่าไม่ใช่จำนวนน้อยในเชิงยุทธศาสตร์ แม้อาจดูไม่มากเมื่อเทียบกับประเทศมหาอำนาจ แต่สำหรับประเทศไทยแล้วการมีระบบขีปนาวุธระดับนี้สามารถสร้างความได้เปรียบทั้งในแง่การป้องปราม และการสร้างอำนาจต่อรองทางการทูตในภูมิภาค นอกจากนี้ยังแสดงให้เห็นถึงระดับความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นระหว่างไทยกับจีนที่พัฒนาไปอีกขั้น อย่างไรก็ตามยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการจากฝ่ายรัฐบาลไทยเกี่ยวกับเรื่องนี้ ข้อมูลที่เผยแพร่ออกมายังคงอยู่ในรูปแบบของรายงานข่าวจากสื่อบางแห่งเท่านั้น ดังนั้นผู้ติดตามข่าวควรใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูล และรอติดตามความชัดเจนจากแถลงการณ์หรือเอกสารยืนยันอย่างเป็นทางการในอนาคต นอกจากนี้ยังมีคำถามเกี่ยวกับการจัดเก็บและการควบคุมขีปนาวุธดังกล่าว ประเทศไทยมีระบบหรือโครงสร้างพื้นฐานทางทหารที่พร้อมรองรับขีปนาวุธระดับนี้หรือไม่ และจะมีการพัฒนาโครงการป้องกันขีปนาวุธหรือระบบเรดาร์เพิ่มเติมเพื่อสนับสนุนการใช้งานอย่างมีประสิทธิภาพหรือไม่ ไม่เพียงเท่านั้นประเด็นด้านความมั่นคงในภูมิภาคก็เป็นอีกเรื่องที่หลายฝ่ายกำลังจับตา การที่ประเทศไทยได้รับเทคโนโลยีทางทหารขั้นสูงเช่นนี้ อาจส่งผลให้ประเทศเพื่อนบ้านเกิดความกังวลหรือมีปฏิกิริยาเพื่อตอบโต้ ซึ่งอาจนำไปสู่การแข่งขันด้านอาวุธหรือความตึงเครียดในระดับภูมิภาคได้เช่นกัน อีกด้านหนึ่งเรื่องนี้อาจสะท้อนถึงการเปลี่ยนแปลงเชิงภูมิรัฐศาสตร์ ที่ไทยต้องการเพิ่มบทบาทในระดับภูมิภาคและสร้างความมั่นคงให้กับตนเองในยุคที่ภัยคุกคามและการแข่งขันระหว่างประเทศมหาอำนาจทวีความรุนแรงขึ้น หากมีการบริหารจัดการอย่างมีวิสัยทัศน์ และมุ่งเน้นการป้องปรามมากกว่าการใช้กำลังจริง ขีปนาวุธ DF สี่สิบเอ็ด อาจกลายเป็นเครื่องมือสำคัญในการรักษาสันติภาพและสร้างความสมดุลในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ สุดท้ายนี้อย่าลืมกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดทุกข่าวสารสำคัญเกี่ยวกับเทคโนโลยีทางทหาร อาวุธยุทโธปกรณ์และความเคลื่อนไหวจากทั่วทุกมุมโลก ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า